เรื่องราวของรถไฟโอเรียนท์เอ็กซ์เพรสเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ล้อเหล็กของมันจะได้วิ่งบนรางเสียอีก จุดเริ่มต้นของตำนานนี้เกิดขึ้นในยุโรปยุคหนึ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านการคมนาคมการค้าและวิถีชีวิตของผู้คนยุคที่รถไฟกำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางและเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โลกกำลังมองหาทางเดินหน้าและหนึ่งในผู้มีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นคือ จอร์จนาเกลแมกเกอร์สวิศวกรชาวเบลเยียมซึ่งมีความฝันที่จะสร้างรถไฟที่หรูหราที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา รถไฟที่ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่เป็นพระราชวังเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยความสง่างาม ความสะดวกสบายและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครความฝันนั้นได้กลายเป็นจริง และเป็นที่รู้จักในชื่อ Orient Express ตำนานรถไฟที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อรถไฟ OrientExpress เปิดให้บริการครั้งแรกในปีคศศาลา 1883 โลกทั้งโลกต่างให้ความสนใจไม่ใช่เพียงเพราะเทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่านั้น แต่คือความหรูหราเหนือระดับที่ไม่เคยปรากฏในรถไฟใดมาก่อน ภายในขบวนรถถูกตกแต่งด้วยไม้แกะสลักอย่างประณีต เบาะกำมะหยี่เนื้อนุ่มไฟแชนเดเลียที่ให้แสงอบอุ่น และงานศิลป์ในทุกรายละเอียดเมื่อผู้โดยสารก้าวขึ้นสู่รถไฟ พวกเขาจะรู้สึกราวกับกำลังก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกที่มีทั้งสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนักการทูตนักเขียนนักเดินทางและชนชั้นสูงมากมายที่มาแบ่งปันเส้นทางร่วมกันบนรถไฟสายหรูนี้ การเดินทางที่ครั้งหนึ่งเคยยากลำบากบนถนนหรือใช้เวลานานนับวันบนเรือ กลายเป็นประสบการณ์อันราบรื่นหรูหราและเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ เส้นทางดั้งเดิมของ Orient Express ได้ชื่อว่าเป็นเส้นทางที่โรแมนติกและงดงามที่สุดเส้นหนึ่งของโลก เริ่มจากกรุงปารีสผ่านเยอรมนีออสเตรียฮังการีโรมาเนียบัลแกเรียและสิ้นสุดที่นครอิสตันบูลของตุรกี ผืนป่าเทือกเขาเมืองเก่าและแม่น้ำที่ทอดตัวยาวสุดลูกตาเปลี่ยนผ่านไปข้างหน้าต่างราวกับภาพวาดที่มีชีวิต ผู้โดยสารรับประทานอาหารค่ำอย่างสง่างามบนชุดเครื่องลายครามขณะมองทัศนียภาพของยุโรปที่ค่อยๆ เคลื่อนไหวไปเป็นภาพที่โรแมนติกจนทำให้หลายคนหลงใหลในเสน่ห์ของรถไฟสายนี้ OrientExpress ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟหรูสำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางสำคัญที่เชื่อมตะวันตกกับตะวันออกอีกด้วย นักการทูตใช้เวลาในตู้รถไฟเพื่อประกาศข้อตกลงสำคัญ นักธุรกิจพบปะเพื่อร่วมลงทุนนักผจญภัยออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆ และแน่นอนว่านักเขียนอย่างอากาธาคริสตี้ก็เคยได้รับแรงบันดาลใจจากรถไฟสายนี้และแต่งนิยายชื่อดัง Murder on the Orient Express ทำให้ชื่อของรถไฟยิ่งดังกระหึ่มและกลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและเสน่ห์เหนือกาลเวลา เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเครื่องบินกลายเป็นทางเลือกหลักสำหรับการเดินทางทางไกล ถนนไฮเวย์ถูกสร้างขึ้นมากมายความขัดแย้งทางการเมืองในยุโรปทำให้การเดินทางข้ามพรมแดนซับซ้อนขึ้น รถไฟโอเรียนท์เอ็กซ์เพรสเริ่มลดบทบาทลง เส้นทางบางเส้นถูกยกเลิกบางเส้นทางถูกตัดทอนขบวนรถบางส่วนเริ่มเก่าโทรมและถูกปล่อยทิ้ง แต่ตำนานนี้ไม่ได้หายไปความยิ่งใหญ่ของ OrientExpress ยังคงอยู่ในใจของนักเดินทาง และในที่สุดมันก็ได้ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ในปีคศศาลา 1982 เจมส์เชอร์วูดนักธุรกิจชาวอเมริกันได้ซื้อและบูรณะตู้รถไฟโบราณหลายตู้จาก OrientExpress เขามีวิสัยทัศน์ที่จะคืนชีวิตให้กับรถไฟสุดหรูในยุคทองและรักษามรดกทางศิลป์เหล่านี้ไว้ ผลลัพธ์คือ Venice Simplon Orient Express หรือ VSOE รถไฟหรูเอกชนที่ใช้ตู้โบราณจากทศวรรษ 1920 ถึง 1930 มาปรับปรุงใหม่อย่างวิจิตรบรรจง ลวดลายอาร์ตเดโค กระจกแกะสลักของลาลิกแผ่นไม้มาเกตรี และงานช่างฝีมือชั้นสูงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สุดเพื่อสะท้อนเอกลักษณ์ดั้งเดิมของรถไฟ เมื่อผู้โดยสารก้าวขึ้นรถไฟ VSOE พวกเขาจะรู้สึกราวกับว่ากำลังก้าวย้อนเวลากลับไปในยุคที่ความสง่างามเป็นเรื่องสำคัญ ทุกอย่างตั้งแต่ชุดยูนิฟอร์มของพนักงาน ความนุ่มของเบาะที่นั่งไปจนถึงเสียงก้องเบาๆของล้อรถไฟบนรางล้วนสร้างบรรยากาศระหว่างการเดินทางที่ไม่เหมือนรถไฟใดในยุคปัจจุบัน ห้องโดยสารแต่ละห้องได้รับการออกแบบอย่างประณีตด้วยไม้ขัดเงา ผ้าบุอย่างหรูและรายละเอียดที่ใส่ใจบางห้องเป็นห้องพักแบบคลาสสิกที่มีเตียงพับและพื้นที่ส่วนตัวที่อบอุ่น ในขณะที่ห้องแกรนด์สวีทมีห้องน้ำส่วนตัวห้องนั่งเล่น และการตกแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองใหญ่ เช่นปารีสเวนิส และอิสตันบูล ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนพักอยู่ในโรงแรมระดับสูงบนรางรถไฟ การรับประทานอาหารบนรถไฟนี้เป็นประสบการณ์ที่หลายคนจดจำไปตลอดชีวิต เชฟบนรถไฟเตรียมเมนูชั้นเยี่ยมจากวัตถุดิบสดใหม่ที่หาได้ตามเมืองต่างๆที่รถไฟวิ่งผ่านทุกจานถูกจัดเสิร์ฟด้วยภาชนะหรูหรา เครื่องเงินวาวสวยและบริการอย่างประณีตการรับประทานอาหารกลางวันหรืออาหารค่ำจึงไม่ใช่แค่การรับประทานอาหาร แต่เป็นพิธีอันสง่างามที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและบรรยากาศที่ชวนฝัน ภายในขบวนรถยังมีตู้บาร์สุดโด่งดังหมายเลข 3674 ที่กลายเป็นหัวใจของค่ำคืนบนรถไฟ ผู้โดยสารหลายคนมานั่งพูดคุยฟังเสียงเปียโนสดจิบค็อกเทลสูตรพิเศษ และปล่อยใจไปกับความสงบของค่ำคืนที่รถไฟเคลื่อนผ่านภูมิประเทศอันงดงามของยุโรป แสงไฟอบอุ่นเสียงเครื่องดนตรีและบรรยากาศที่แสนผ่อนคลายทำให้ช่วงเวลานั้นกลายเป็นประสบการณ์ที่ตราตรึงไม่มีวันลืม แม้ว่ารถไฟโอเรียนท์เอ็กซ์เพรสจะเป็นตำนาน แต่ VSOE ในยุคปัจจุบันก็ยังมีเส้นทางให้บริการหลากหลาย เช่นลอนดอนเวนิสปารีสเวียนนาปารีสปรากและบางปีจะมีเส้นทางพิเศษอย่างปารีสอิสตันบูลซึ่งเปิดให้บริการเพียงไม่กี่ครั้ง ทำให้กลายเป็นเส้นทางในฝันของนักเดินทางทั่วโลก บางคนต้องรอจองล่วงหน้าหลายเดือนหรือหลายปีจึงจะได้สัมผัสเส้นทางนี้ด้วยตัวเอง เบื้องหลังความสง่างามทั้งหมดคือทีมงานจำนวนมากที่ทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาตู้รถไฟอายุเกือบ100 ปีเหล่านี้ให้คงสภาพสมบูรณ์ วิศวกรช่างไม้ช่างฝีมือและผู้เชี่ยวชาญด้านการบูรณะล้วนทุ่มเทเวลาและแรง เพื่อให้รถไฟคงความงามแบบดั้งเดิมขณะเดียวกันก็มีความปลอดภัยตามมาตรฐานสมัยใหม่ ถือเป็นงานที่ยากและละเอียดอ่อน แต่จำเป็นเพื่อให้ตำนานนี้ยังคงอยู่ต่อไป ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ รถไฟโอเรียนท์เอ็กซ์เพรสยังคงยืนหยัดในฐานะสัญลักษณ์ของการเดินทางแบบเนิบช้า งดงามและเต็มไปด้วยเรื่องราวมันย้ำเตือนว่าไม่ใช่ทุกอย่างต้องรวดเร็ว บางครั้งความสุขอยู่ที่การได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ได้มองวิวผ่านหน้าต่าง ได้สนทนากับคนแปลกหน้าที่อาจกลายมาเป็นเพื่อน และได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง สำหรับหลายคนการได้เดินทางด้วย OrientExpress คือความฝันทั้งชีวิต บางคนใช้โอกาสนี้ฉลองครบรอบแต่งงาน ฉลองวันพิเศษหรือเติมเต็มความปรารถนาที่มีมาตั้งแต่วัยเด็ก ไม่ว่าเหตุผลคืออะไรทุกคนล้วนรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเรื่องราวเหนือจริง เมื่อก้าวลงจากรถไฟหลายคนยังคงรู้สึกราวกับว่าตัวเองเพิ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ไม่มีวันจบสิ้น จนถึงทุกวันนี้รถไฟเวนิสซิมพลอนโอเรียนเอ็กซ์เพรสยังคงเป็นหนึ่งในรถไฟที่หรูหราและงดงามที่สุดในโลก เป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองของการเดินทาง และเป็นเครื่องเตือนใจว่าตำนานบางเรื่องไม่มีวันเลือนหาย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม